สวัสดีจ้า เอ่อ นางเอก ฟินแลนด์ เป็นช่อง ยูทูบ น้องใหม่ก็เลยมาแนะนำตัวเองว่าเจ้าของเป็นไผมาจั่งใดมาอยู่ไส อ่า เป็น คนอุดรค่ะ เป็นสาวอุดร มาอยู่เมืองฟินแลนด์ก็ได้เกือบสองปีแล้ว มาอยู่ เกือบสองปี แล้วบัดทีนี้บ่มีหยังเฮ็ดเรียนจบแล้ว งานก็ยังบ่ทันได้ทำ อ่า ว่าจะเฮ็ด ยูทูบ ก็ว่าแล้วว่าอีกว่าแล้วว่าอีกว่าว่าแต่ปีกายนี่ก็ยังบ่พร้อมจักอย่างบ่พร้อม บ่พร้อมบ่พร้อมบ่กล้าจักสิถามไผ แล้วก็ ทั้งเรียนนำบ่มีเวลาก็เลยว่า เออก็ บ่มีเวลาก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดเพราะว่าเพื่อถ่าย ยูทูบ ไปแล้ว อีกอาทิตย์หนึ่งจั่งค่อยมาถ่ายจั่งซี้หายไปเป็นอาทิตย์เป็นหยังจั่งซี้ก็ย้านบ่มีคนติดตามก็เลยว่าเออยังบ่ทันได้เฮ็ดก็ได้ พอมื้อนี้เอื้อยเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็เลยทักมาหาเพิ่นก็เลยว่าปานใดว่าสิเฮ็ด YouTube ว่าสิเฮ็ด ยูทูบ คือบ่เห็นเฮ็ดมาเฮ็ดเป็นหมู่กันคันบ่มีเฮ็ดหยังบ่เข้าใจเฮ็ดหยังบ่ได้ก็ อ่าแชตมาหาเอื้อยโทรมาหาเอื้อยเอื้อยจะบอกเพิ่นก็ว่าจั่งซี้ ก็เลยเออก็พอดีกับเจ้าของว่าช่วงนี้ ว่างบ่ได้เฮ็ดหยังนอนอยู่บ้านซื่อๆ ก็เลยว่าเออเฮ็ดก็เฮ็ด สบจังหวะกับแฟนอยู่บ้านพ่อใหญ่กลับมาบ้านพอดีบ่ได้ไปเฮ็ดงานก็เลยให้เพิ่นเข้าพาเข้าเมืองไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆค่ะก็มาเฮ็ดมาเฮ็ดก็ยังบ่ทันได้อ่าหยังก็ซั่วสิสร้างช่องสร้างหยังเสร็จก็จนค่ำจนดึก ก็เลยอ่า ก็เลยอ่าลองเฮ็ดลองอัดอัดจักว่าอัดลองเบิ่งอัดแล้วก็อัดอีกอ่า ผิดถูกแหน่ ก็ ก็อยากเฮ็ดค่ะก็ ก็ดีกว่าอยู่ซื่อๆแล้วอีกอย่างหนึ่งก็อยากให้อยากให้ทางบ้านรู้ทางบ้านเห็นว่าเราอยู่จั่งใดกินจั่งใด คนคนมองว่าเมียฝรั่งชีวิตสวยหรูเลิศหรูอยู่บ้านเขาเอิ้นมาดามเขาเอิ้นคุณนาย อ่าหลานๆก็เอิ้นยายลุง เอิ้นแม่ลุงเราก็ให้เพิ่นเอิ้นไปแต่ว่าเราก็รู้ว่าตัวเรานี่เป็นจั่งใดเราบ่ได้เลิศหรูคือจั่งเพิ่นว่าเราก็ เอาที่ทุกคนสบายใจแต่ว่ายายลุงก็มีสโลแกนนางเอกก็มีสโลแกนของนางเอกคือกัน นางเอกมีสโลแกนที่ว่า เป็นเมียฝรั่งที่ว่าสวยบ่รวยบ่มีหนี้นั่นคือสโลแกนของยายลุงมักหลายสโลแกนนี่ตามสโลแกนเลย ผัวบ่รวยผัวก็อืม พอคันแม่นว่าเราก็ หาเช้ากินค่ำคือกันนี่ล่ะค่ะบ่ก็บ่ได้สามีรวยแต่เพิ่นก็ดูแลเราดีเราก็ บ่ได้เฮ็ดหยังก็ถือว่าก็แต่ว่าก็อยู่นี่ก็โอเคแหน่ว่าบ่ได้ เฮ็ดงานเฮ็ดการเพราะว่าอยู่บ้านก็เฮ็ดงานหนักมานี่ผัวก็อยากให้สำบายเราอยู่ให้เราอยู่แบบสำบายบัดนี้อยู่สำบายหลายมัน ไข้ขึ้นไข้ขึ้นอ้วนขึ้นมีแต่กินกับนอนกันทุกมื้อนี่ ก็เลยว่าเออลองเฮ็ด ยูทูบ เบิ่งเอื้อยเพิ่นทักมาหาก็เลยว่าลองเฮ็ดเพิ่นก็บอกว่า เฮ็ดแล้วเอื้อยสิบอกว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่จั่งใดแหน่เฮาก็เลยว่าเออเอาเฮ็ดก็เฮ็ดก็ ก็ได้ลองผิดลองถูกอยู่นี่ค่ะลองแต่ค่ำพู้นล่ะลองลองอยู่เบิดมื้อพู้นล่ะมื้อนี้สร้างช่องแหน่ซื้ออุปกรณ์แหน่มาตัดต่อมาตัดนั่นตัดนี่ก็เลยว่าเออสรุปแล้วว่าเฮายังตัดบ่ทันได้เป็นก็เลยว่าจะเอาแบบบ่ตัดค่ะก็จะเอาแบบบ่ตัดที่ว่าเลยจะเอาเป็นคลิปแนะนำตัวคลิปแนะนำตัวนี่จะเป็นแบบบ่ตัดเลยก็เลยยัง อ่ารายอ่าในคลิปนี่ก็ เนื้อหาของคลิปก็จะประมาณอ่า ว่าเฮ็ดอาหารพาพากินพาเที่ยว เที่ยวก็บ่ค่อยได้ไปค่ะอ่า บ่ค่อยได้ไปทางใดเพราะว่าผัวไปเฮ็ดงานเราก็อยู่แต่บ้านไปนำกันบ่ได้ค่ะไปนั่งรถว่าจะไปนั่งรถนำเพิ่นไปบ่ได้เพราะว่ามันมันเป็นการอันมันรถเพิ่นขับรถอันตรายขับรถกาดเราก็เลยไปนำเพิ่นบ่ได้แต่ก่อนเคยไปนำเพิ่นอยู่เคยเคยแอบนั่งรถไปนำเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็ย้านคันห่ามีตำรวจไปตรวจไปพ้อจั่งซี้มันสิถูกเพิกถอนใบอนุญาต ขับรถจั่งซี้มันก็มีความผิดทั้งบริษัททั้งกฎหมายอิหยังหลายอย่างเราก็เลยไปบ่ได้ก็เลยอยู่แต่บ้านอยู่แต่บ้านก็มันก็บ่มีหยังเฮ็ดก็เลยคิดว่าเฮ็ด YouTube ดีแหน่ดีกว่าบ่ดีให้คนมาเบิ่งเรา อ่าเราก็ไปเบิ่งเพิ่นนำเพิ่นก็เบิ่งเรานำแล้วก็ให้ทางบ้านเห็นว่าเราอยู่เรากินจั่งใด คลิปนี้ก็ เป็นคลิปแนะนำตัวก็ยังบ่ทันได้มีหยังหลายแต่ว่า อ่าคันมีหยังหลายก็คันมีหยังก็สิบอกคันมีหยังก็สิบอกสิกล่าวแล้วคัน เอฟ ซี คันผู้ใดมีคำแนะนำติชมหยังก็บอกได้เด้อค่ะ อ่า เพราะว่านี่ก็ บางก็เคยเข้าไปติไปชมช่องอื่นคือกันเพิ่นก็เพิ่นก็โอเคเพิ่นก็ฟังเราเราก็ดีแต่ก่อนอ่าไปติดตามช่องอ่าเพิ่นเนาะบอกเราเราบอกเพิ่นไปแล้วเพิ่นเฮ็ดนำเราจั่งซี้เราก็ดีใจจั่งซี้นะเราก็เลยว่าเออลอง ลองมีช่องของเจ้าของลองเบิ่งดูลองเฮ็ดเบิ่ง เพื่อ เพื่อเราสิมีหมู่อยู่อยู่อยู่ทางนี้เหงาเดะค่ะ บ่มีหมู่บ่มีหยังบ่บ่บ่คืออยู่ทางบ้านเราอยู่ทางบ้านเรานี่ผัวโทรไปนี่อยู่แต่บ้านหมู่บ้านหยังอยู่ทางนี้นี่ผัวโทรมาก็อยู่แต่บ่อยู่โซฟาก็อยู่เทิงเตียงนอน บ่อยู่เทิงเตียงนอนก็เบิ่งโทรทัศน์เล่นโทรศัพท์เล่นหยังอยู่จั่งซั้นบ่ได้ไปทางใดน้อยนักที่สิออกนอกบ้านเพราะว่าถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วยิ่งมีหิมะเราแฮ่งบ่ค่อยออกเลยค่ะบ่บ่ค่อยออกไปทางใดเลย และอีกอย่างหนึ่งเขาบ่คือบ้านเราเนาะเขาอยู่ไผอยู่มันก็ say hello กันแล้วก็แล้ว บ่ได้ไปนั่งอีล้ออีลินกันคือบ้านเรามันก็เลยเฮ็ดให้เหงาก็เลยอยากมีหมู่มีหยังมาคุยกัน ทางเพจทางหยังทาง YouTube จั่งซี้ล่ะจ้ะ คันมีหยังแนวกินแซ่บๆก็ สิได้สู่พี่น้องกินนำแต่ว่าส่วนมากอันนี้คือสิ่งที่คนเราขาดบ่ได้เนาะก็คือตำบักหุ่งปลาร้า อยู่นี่ก็กินคือกันค่ะกินคือกันไปซื้ออยู่ไปซื้ออยู่ในเมืองไปซื้ออยู่ร้านเพิ่นในเมือง แต่ว่าอ่า พูดถึงว่าก็ แนว แนวนางเอกมักกันก็ ข้าวปุ้นนี่เส้นขาดบ่ได้เส้นนี่มักคัก ขอแต่ให้เป็นเส้น มัก แต่ว่ามักคักที่สุดก็เส้นข้าวปุ้นแล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กมัก อ่า มามาอยู่นี่ หมู่หมู่ก็มี หมู่ก็มีแต่เพิ่นก็เฮ็ดงานเฮ็ดการน้องเขาก็เฮ็ดงานน้องที่มากินข้าวนำกันเฮ็ดอ่าลงยูลงอ่า เฟซบุ๊ก นำกันน่ะน้องเขาก็เฮ็ดงานแล้วมีแต่เจ้าของเป็นคนว่างงานคนเดียวก็เลยว่าเออลองเฮ็ดลองเบิ่งเพื่ออ่ามีคนกดไลก์กดติดตามให้เราก็เลย อยากลองเฮ็ดเบิ่งก็ขอขอบเอ่อ ก็ ขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับผู้ที่สิผู้ที่กดติดตามผู้ที่กดไลก์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยค่ะเป็นเป็นกำลังแรงใจให้คนทำ YouTube อ่า ช่องนี้ก็อ่าช่องนี้ก็จะสร้างเพื่อความบันเทิง บางคลิปก็อาจจะมีสาระตามตามตามสไตล์นางเอกล่ะค่ะบางมื้อก็สวยใสเป็นบางเวลา มื้อใดบ่มื้อใดคร้านก็ ทรงผมก็ทรงละสามมื้อก็มีค่ะคันคันห้ามื้อใดคร้านอยู่บ้านหั้นน่ะ มาอยู่นี่ก็บ่ต่างกันดอกค่ะคันมื้อใดออกคันมื้อใดออกบ้านเนี่ยก็เออทาแป้งหวีผมคันมื้อใดอยู่บ้านเนี่ยก็เซ่อๆ เอา ตามมีตามเกิดล่ะค่ะอยู่ ก็บ่ได้เลิศหรูกัน ก็คือจั่งคือว่านั่นล่ะ อ่าว่าชีวิตเมียฝรั่งอยู่แบบใดก็เลยอยากให้คนทางบ้านเห็นว่าเราอยู่เรากินแบบใดเรา เรามีความสุขเลิศเลอคือหยังเขาเอิ้นเราบ่คือฉายาบ่จั่งซี้นะ เราเราก็อยากให้คนเห็นเดะ ว่ามันเป็นมันเป็นคือจั่งเขาเว้าบ่ แต่ว่าผู้ผู้เพิ่นดีเพิ่นก็ดีผู้เพิ่นรวยเพิ่นก็รวยแต่ว่าเราได้ส่ำนี้เราก็ถือว่าเราโอเคอยู่ก็พออยู่พอกินบ่ถึงกับบ่ถึงกับร่ำกับรวยเออได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ ก็อยากขอฝากช่องอ่า อยากขอฝากช่องไว้นำแหน่เด้อค่ะช่อง อ่านางเอกฟินแลนด์ ฝากกดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ได้นะคะสวัสดีค่ะ